ดีใจด้วยโอ้ยผู้นำทรมานนะเนี่ยกว่าจะเก็บเห็ดได้เนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกค่ะเพื่อนๆหกดอกนะคะเพื่อนจ้า
สวยมากเลย
คน เอาเรา
เฮ้ยมันเหมือนเห็ดในนั้นบ้านเราเลยเนาะ
เห็ดนางฟ้านางรมไง
เออ
เพื่อนๆ วันนี้โชคดีมากเลยค่ะเพื่อนค่ะอันนี้คือ Osterhett Osterhet หรือว่า ภาษา Danish เรียกว่า Osterhet แต่ว่าดอกเขาบานแล้วนะคะ
ใช้ไม่ได้เลยเหรอ
เนี่ย
จะได้รู้ไว้คราวหน้ามันเกิดตรงนี้
มันมันใหญ่น่ะเพื่อนๆมันจะได้ก็คือดอกนี้กับดอกนี้แค่นั้นแต่พี่ย่าจะไม่เก็บนะน้อยไป ค่ะ
แหมวันนี้รู้สึก
<laughs>
ยิงวันนี้รู้สึกยิง
น้องโคสโคสพี่ย่าหน่อยได้ไหม
นะซานนุแคนดูซิดูค่ะปิลเลอร์นี่นุแคนดูซิ
Åh ja, jeg skal tage billede af den her.
แย่แคนดูซิ
Åh ja.
สีเขาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
ทุกคน นายเอวินกำลังขับรถผ่านเว้ย สายตานาทิพย์ หันมาเจอพอดีเว้ย โอ้ยเพื่อนเพื่อน เพื่อนเป็นแถวเป็นแนวยาวเลยเดี๋ยวพี่ย่าจะเก็บแล้ววางให้ดูนะว่าได้ทั้งหมดกี่ดอกในตรงนี้ในจุ่มนี้นะ ตรงนั้นมีผู้หญิงคนแก่ๆเว้ยเขาเก็บอยู่ เพื่อนดูสวยเนาะ สวย ดอกนี้น่ารัก ถุงมือก็ไม่ใส่ ทุกคน เฮ้ย ทุกคน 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 คนขา
Utroligt. Jeg tror, du var, der var løg.
หัวหลุดอะน้อง
Som Isak ikke? I vores skov, det var ikke så.
Og
Nej, så går mange mere, mange, mange.
หัวหลุด เดี๋ยวมาเอาดอกนี้ค่ะเพื่อน พี่ยาถมแล้วนะ อย่าหาว่าพี่ยาตัด เยอะนะ ตรงนี้มีสองดอกเพื่อนๆ รู้สึกจะ โอ้ โอ้ ไม่สวยค่ะ อันนี้เอาไว้นี่แหละ อันนี้ถมไว้ แต่ เรา
Selv midt på stien her.
น้องจะไปไหนล่ะ
Der er også masser. Jeg tror, hvor mange dage det kom op, den der.
นี่ค่ะ
Et dag.
Ja, de, de vokser hurtigt, de her.
ไปน้อง
Den der, den er nok ikke god.
ดงนี้ไม่ยอมมา
นอนเยอะเลยนะ
เยอะมาก
เพียบเลย ไม่น่าเชื่อนึกว่าแกล้งพูด
ไม่แกล้ง
นึกว่าแกล้งพูดว่า
ตาพี่ยาว พี่บอกแล้วว่าตาพี่ยาว
นึกว่าแกล้งพูดว่ามีตามข้างทาง
Mor,
ใช่
mor, se selv lige midt på stien der.
Ja.
Det er en anden slags, den der. Den der ser god ud.
Den er god.
นี่ค่ะ
Den skov er ikke så slem med,
Ja.
med
พี่ย่าไม่ได้เอาที่ปัดมาค่ะเพื่อน มันอยู่ในรถพี่ย่า
กล้องจะได้เห็นป่ามันมั้ง
ไม่น่าเห็น
Det er lige midt på stien.
ปล่อยไปก็ได้ นะ
Men den der, det er en anden type.
ตัวนี้ปล่อยไว้นะเพื่อน
Jo, det er den god gang kan sige så. Men jeg tror hun vil
Ja.
น้องน้องเอานี่ก่อน
ikke i det.
Ja.
น้องนี่
ตาแหมอย่างนั้นเรามองเห็นเชียว
Det er. Der. Der. Der.
โน่นน่ะตรงนั้น
แค่นี้
ไปดูทุ่งนาเข้าไปตรงดงที่เราเห็นแล้วนะ
โอ้ยโอ้ยนาทีไปแล้ว
บอกแล้วเมื่อกี้ให้ไปตรงนู้นก่อน
เฮ้ยไปตรงนู้น
วันนี้ดอกมันเริ่มเลย
เขาเดินผ่านไปแล้ว เดี๋ยวไปที่ไปจองไว้
นาทีไปจองเลย นาทีไปจองตรงนั้นเลย
นี่นี่มา
Der er en derinde, der er ikke så gammel.
นี่ไง
อันเดินไปที่อันใหญ่ๆก่อน
เนี่ยทั้งหมดเลยนั่นแหละไอ้สองกลุ่มนี่แหละที่พี่เห็นน่ะ
เอาเหรอ
อืมนั่นแหละเมื่อกี้
น้องโพสต์กล้องให้พี่ทำทำปกหน่อย
ต้องถ่ายรูปอ่ะ
ไม่ไม่ทำปกหน่อย
ต้องถ่ายรูปอ่ะ
ไม่
อยู่ใครก็ได้เห็นโอ้ยทุ่งนางมันทรมานนะเนี่ยกว่ามันจะเก็บเห็ดได้เนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกค่ะเพื่อนๆหกดอกนะคะเพื่อนจ้า
สวยมากเลย
เอามาเก็บกันเลยจ้า
อีเจน อดลองหนัง
Det er det.
กล้อง
Det er jeg ikke sikker på.
น่าเกลียด
Jeg kan ikke se, om det er kantareller, for det er jeg fik en lille mærke. Det er fordi, jeg har solbriller på.
นอนเลย คานเก็บอะ
เขากลับไปแล้วเขากลับไปแล้ว เขากลับไปแล้ว
เขางอนนะเขาคงจะมองเห็นเราว่า
เขาคงจะมาเอาเหมือนกันละ
ทุกคน ทุกคนทุกคนอยู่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  มันสวยมากโอ้ย เก็บกันเลยจ้ะถุงมงถุงมือก็ไม่ต้องใส่อย่าดราม่าพี่ย่านะคะเพื่อนค่ะ
ไม่ต้องใส่ถุงมือ เข้าบ้านไหม
พอใส่ถุงมือก็กัน เห็บเหิบกันนู่นนี่นั่นเพื่อความสะอาดปลอดภัยไร้กังวล
อ๋อ ฝรั่งก็ไม่เก็บไม่ใช่ใส่ถุงมือเลย
ใส่ก็ดีค่ะลูกขา กันไว้ นี่ค่ะ
Mm.
น้องมานี่ก่อน
Det er ikke gode. Ja.
เป็นแข็งเป๊กเลยค่ะ
ดูดิ กี่กิโลเดี๋ยว
เยอะเลย ใช่
น้องน้องใส่พี่ก่อน ทุกคนนี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งนี่ดอกหนึ่งแต่ว่ามันแก่เราไม่เอาค่ะเราหญิงเราไปเอาดอกโน้นค่ะ คนเห็นไหม นี่จ้ะ
มันมีอีกนะตรงนั้นอ่ะเยอะเลย เดินไปดูยัง
ไม่ต้องไปดูแล้วตรงนั้นอ่ะ เพราะเมื่อกี้เขาเดินไปแล้วที่อยู่ตรงนั้น
ที่ต้องขอบขอบทางเลย นู่นไงเดี๋ยวเราค่อยลงมาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ลงมาเอา ทำแม่เลยนะ
อะไรอะไรอ่ะ
ทุกคน มาดูเห็ดหน้าแร่เห็ดก่อเห็ดดินรัสราก่อเห็ดรัสรา เห็ดก่อเห็ดดินพี่ย่าให้ชื่อเอาไว้แล้วไปไล่ดูเองใน playlist จ้ะดูเกิดเป็นปุ้มเป็นโงนเลยจ้ะเพื่อน เต็มเลยจ้ะแต่พี่ย่าไม่เก็บค่ะพี่ย่าเอาเห็ดผึ้งหวานอย่างเดียวจ้ะ สวยมากเลย ทุกคน สวยมากเลยค่ะทุกคน ทุกคนสวยมาก ทุกคน สวยมาก น่ารัก ดูสิ น่ารัก
รถมา
มีอีกค่ะ เอาดอกไหนก่อน ดอกนี้ก่อน ดอกนี้ตุ้มุอยู่น่าเอาไปทำปกเนาะนี่ น่ารัก
ไปไปตรงนู้น
เรียกไม่อยู่แล้ว เออไม่เอาค่ะ ยิง โอ๊ยน้องมานี่น่ารัก เกิดอยู่คนเดียว แฟมิลี่เธอไปไหนยะหล่อน
ไปตรงมัน
โอ้ยของดอกข้างหน้านั้น ทุกคน มาลุ้นกันว่าเราจะได้ไหมนะ ถอนเลยจ้า โอ้ ไม่น่าจะรอด แต่ได้อยู่ใต้ดอก ทางอิตาลีเขาไม่ทิ้งเลยนะเพื่อน เขาตัดอย่างทนุถนอม อันนี้เอาไปทอดอร่อยเขายัง เขายังสวยอยู่ แต่อันนี้ไม่รอด จริงๆแล้วถ้าจะเอาขาก็เอาได้แต่เราไม่เอา เรายิง
ลงรถ
ไปจ้ะ
เมื่อกี้คนนั้นก็เดินไปดูแล้วไง แต่อันเนี้ยเขามองไม่เห็น
เขาแก่แล้วไง
โน ในมือพี่เนี่ย
อ๋อ
เขาเดินผ่านไปโดยไม่เห็นเขาโกรธ เขาโกรธที่เรามาตัดหน้าเขา
ฉันไม่แคร์ค่ะ
นั่นน่ะมีอยู่แต่ดอกแก่ไหมอะ
อืม
ไหนดูสิ
เนี่ยก็เก็บมาจากตรงนี้แหละ
โอ้ตัดขาก่อนสิตัว
มันอยู่ตรงนี้เองอ่ะ แต่ขี้เกียจรอ
อู้ดอกนี้สวย
เนี่ยยูเห็นไหมอ่ะเออยูเห็นแล้ว มีแผลไหม
โอ้ยไม่มีหนอนเลยเพื่อนๆ
ป่านี้ดีตรงเนี้ย ที่มันไม่มีหนอน
อันนี้คือ indigo เห็ด มันจะมี net stalker แล้วก็มี Norman indigo เห็ด ดูเพื่อนๆสวย
แล้วนี้
เพื่อนๆดู เพื่อนๆดูแป๊บเดียวจุ่มเดียวเมื่อกี้นี่ค่ะเพื่อนๆอันนี้คือจุ่มเดียวนะเพื่อนๆเมื่อกี้ที่เก็บกับน้องเมื่อกี้อ่ะ เออ พี่ยากับน้องก้องมาวิ่งเห็นเห็ดแล้ววิ่ง
Prøv at du er helt blå på hænderne.
งามมาก คุณพระ
แตกละ
โอ้ย ทำไมท่านย่าเป็นคนอย่างนี้ โอ้ย มีความสุขมากเลยเพื่อนๆ ไม่เดี๋ยวมันมีหนอนอยู่นิดนึงนะเพื่อนนะ แค่นี้แหละได้แล้ว ดอกนี้ก็สวยค่ะเพื่อนๆตุมุติมิค่ะเพื่อนๆค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ ไม่มีหนอนเลยค่ะ งามมากค่ะอ่อน อุ้ย นี่จ้าไปค่ะไปหากันต่อ
อันนี้เห็ดไอ้นี่เยอะว่ะทุ่งนา
โอ้ Karl johan ผึ้งหวานล้วนๆจ้าเพื่อนๆเห็ดผึ้งหวานค่ะ
เสียป่ะน่ะ
ป้าดเห็ดก่อเห็ดดิน
มา อันนี้ดอกเล็ก โอ้โหอันนี้ดอกใหญ่ก็ พี่เห็นแล้วแค่พี่ยืนตรงนี้พี่เห็นเพียบเลยนี่แล้วก็โน่น
โอ้
มาเอาอันนี้ก่อน
ทุกคน
พวกนางมาเอาอันนี้ก่อน
ทุกคนดู เห็ดเต็มพื้นที่ไปหมดเลยค่ะ
เหม็นแมงติดทาง
สาหร่ายเปล่า
Det er tang.
โอ้โหกุ้งนางวันนี้ได้เห็ดเกลือเพียบเลยเนาะ อยู่ไม่ง้อใช่ไหมเห็ดเกลือวันนี้
ไม่
เกลือกินได้หรือเปล่า
กินได้ค่ะ
เนี่ยเห็ดป่าเนี่ยกินได้แทบทุกอันเลย
อ้าวเหรอ
สวยค่ะ อันนี้เห็ดเห็ดเกลือเพื่อนๆสวยดีแต่พี่ย่าไม่เก็บมันนี่ยิง
โอ้โหเยอะมากเลยอ่ะเนี่ย โอ้โหเห็ดเกลือสวยอ่ะ
สวยมากเห็ดเกลือ
เออนู่นอันนู้นอีก
ลอกหัวออกขาวจั๊ว โอ้ยนี้ไม่สวย
ไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอาอันนี้ไม่สวย
อันนี้อ่ะอันนี้ของอะไรเนี่ย
อันนี้ไม่เลิศ
อันนี้ของอะไร
ทุกคนดูเห็ดก่อดอกนี้ค่ะเห็ดก่อเห็ดดินดอกนี้ทุกคน งามมากป้าด เดี๋ยวพี่ยาจะตัดให้ดูนะ ขาวจั๊วะ
Hvad er det her for en?
เห็ดนั้นป้าวิเขาไม่แคร์เห็ดอันนี้ป้าวิเขา don't care จ้ะ Det det er også en uh, det kan godt spise også. Jeg, jeg, jeg kan ikke huske navn, men det også smager rigtig godt.
Ja.
Det der.
Mm, ja.
ที่เก็บไปไม่กี่ดอกอะโหเนี่ยกล้องเอ้ย
แต่อันเนี้ย อันนี้คือพันธุ์เดียวกันนะเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่ยาจะใส่ชื่อทางวิทยาศาสตร์ไว้ให้ นี่คือพันธุ์เดียวกันนะคะ อร่อยเหมือนกันค่ะ เป็นเห็ดผึ้งน้อยของป้าวินั่นแหละค่ะ นั่นดอกหนึ่ง
เนี่ยกำลังงามกำลังน่ากินเลยอ่ะ นี่ทำไปเล่นไปเดี๋ยวพี่จะทิ้งเธอแล้วนะอ่ะนี่กำลังน่ากินเลยกุ้งนางเต็มเลย เนี่ยมองไปทางไหนก็เพียบเลย
อ๋ออันนี้ไม่เอา
อ่ะมาเอาอันนี้ นี่ นี่นู่น
โอ้ ทุกคนอันนี้คือเห็ดผึ้งน้อยนะทุกคน อันนี้ไม่ไม่ใช่เห็ดผึ้งบานนะ
นี่
นี่เป็นเห็ดผึ้งน้อย
อันนี้ใหญ่หน่อยนึง นี่คล้ายๆกับคราวที่แล้วนะก็มันคือดอกเขาไม่ใหญ่มาก เนี่ยกล้องจะเหยียบอยู่แล้วหนึ่งอันน่ะ
แกงอร่อยค่ะเพื่อนเห็ดอันเนี้ยกรุบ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 
Det er flere den her. Den er også flot, ja.
โอ้
โอ๊ยระวังอย่าเหยียบ
โอ้ว้าว
ตรงที่กล้องอยู่อีกอันนึงตอนนี้ถ่ายไปเถอะกล้องเอ้ยมันเยอะมาก
หัวหลุด
ระวังขี้หมาเด้อ
Ja.
ทุกคน อันนี้คือจุ่มเดียวค่ะ
กล้องไม่ต้องถ่ายเด้อ
ผึ้งหวานจุ่มเดียวโอ้ไม่ใช่ผึ้งหวานผึ้งน้อยจุ่มเดียว
Ja, den tager vi, den tager vi.
หวานโอ้ทุกคนผึ้งหวาน งามมากโอ้ยไม่มีหนอนเลยคุณพระคุณเจ้า ไม่มีหนอนเลยจ้า
เดี๋ยวไม่วินเลย
นี่จ้า โอ้ยนายวินเก็บมาค่ะ ไม่มีหนอน เลยค่ะ
En lille bitte en her, men den, den lader vi stå.
นี่จ้า หาดอก
Ja.
นี่
Ja, okay.
โอ้ย ดอกละคำ ผึ้งหวานขาสั้น summer summer กอเห็ด สวยมาก
Godt nok mange af de der.
ทุกคน ทุกคน ทุกคนแต่อันนี้เขาเป็นจี
นู่นน่ะ
เราจะไม่เอาอันที่เป็นจีนะเพื่อนๆ เราเอาเฉพาะ อันนี้เป็นอันนี้เป็นลัสสุราเป็นเห็ดก่อเห็ดดินนะเพื่อนพี่ย่าไม่เอาค่ะ อุ้ยนี่อีกดอกนะ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งน้อย เราเห็นแล้วก็อดเก็บไม่ได้เรากะเราจะไม่เก็บแต่เราก็เก็บ
เอาฟาเค้ก
Så meget. Sidste gang var der en dejlig brise, nu er der ikke.
เย้วันนี้เงียบมากลม Nej, de plejer lidt længere frem.
Ja. Ja, så når det drejer lidt, så
Mm.
jeg tror ikke, der er noget i dag. Det tror jeg ikke.
Jo, du kan se det lidt i det. นี่นะ
Kom her.
Sidste gang
Polypore
Ja.
Polypore the family of polypore men jeg anbefaler ikke.
Ja, ja.
Det smager ikke nogen.
มาถ่ายซะ เรียกมาตั้งนานแล้วไม่ยอมมาอุตส่าห์นั่ง เฝ้าไว้นู่นนะแล้วเข้าไปถึงข้างหลังนู่นเลยนะ
Oh my goodness. Oh my Buddha. Oh, oh,
จะนอนจะคลานจะกอดกับมันจะจูบกับมันก็ได้นะ
ทุกคน ทุกคน
ต่อไปด้วยนะ
ทุกคนช่วยพี่ย่าด้วย ทุกคน ที่เดียว
ถึงยี่สิบไหมกล้อง
โอ้เกินแล้วเนี่ย
พี่นับเมื่อกี้สิบแปด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แล้วข้างหลังนู่นอีก
อ่ะมีข้างหลังอีกเหรอ
นู่นไงที่กล้องชี้นู่นน่ะแล้วเข้าไปข้างใต้นู่นอีก
น่าจะยี่สิบดอกเลยเพื่อนๆเรามาเก็บกันไปก่อน เราเอาดอกนี้ก่อนดอกขี้เหร่นี่ว้ายขี้เหร่เดสกา
ขี้เหร่แต่ต้นเขาสวยเด้อนั่นแน่ดอกดีด้วย
ขี้เหร่เดสกา เดี๋ยวเอาเอาวางเรียงไว้ว่าว่าเราจะได้กี่ดอก
ไม่มีหนอน
นี่คู่ผัวเมียนะคะเพื่อน
ให้ตัวเองเอารากมันทิ้งไว้ในนี้แหละมันจะได้เกิดอีกนี่ครั้งที่สามนะที่พี่มาเจอเยอะขนาดเนี้ยกุ้งนาง
ค่ะ
คราวที่แล้วพี่มาก็มาเจอตรงเนี้ย แสดงว่าข้างล่างรากเขาเยอะอยู่เนอะ
จ้า โอ้โหเพื่อนๆ
นี่วันนี้เรามาเร็วแต่พรุ่งนี้เป็นวันเสาร์นะพี่คิดว่าคนจะมาเยอะนะ
ไม่มีหนอนเลย เดี๋ยววางไว้ก่อนนะ จะให้เพื่อนๆดูว่ามีทั้งหมดกี่ดอกนะคะ
พี่ถึงบอกว่าให้รีบมาสักเช้าๆหน่อยอืมเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวคนเลิกงานใช่ไหม
ก็มาเยอะ
ใช่ค่ะ
เขาก็จะมาเก็บกันไง
ใช่ค่ะ
อย่างคราวที่แล้วที่พี่เจออ่ะ โอ้ยอันนี้ดอกสวยมากเลยอ่ะ
นี่ค่ะ
มากี่ครั้งกี่ครั้งก็ได้นะ
ได้ต้นเนี้ยได้ตลอดเลย
<laughs>
คราวที่แล้วก็ยี่สิบฝ่านะฝ่านะ ทูสตูก็อ๋อซอซิสกัง
อืม
จี ดอกละคำ เอาไปด้วยเพื่อนๆ
กำลังสวยเลย เออไม่ต้องมาว่ากัน
มาดอกนี้ค่ะเพื่อน
แล้วก็ขอเต็มเต็มเนี่ย
เออ
จุ่มเดียวนะนี่
Så
ที่เกรนเอาซอซิสติก็อุด
เออเออ
ระวังมีดเด้ออยู่ ติ๊ก
แล้วก็ตัดรากเขากบเอาไว้ตรงนี้เลยนะเพื่อน
โหสวยทุกดอกเลยว่ะรากสวยทุกดอกเลยอ่ะไม่มีหนอน อันเนี้ย
แล้วก็ตัดกบเอาไว้ที่เดิมเขา
มีไหม อันนี้ก็ไม่มีหนอน
กบเอาไว้ที่เดิม
โย อย่างเงี้ยจะอร่อยใช่ไหม
อันนี้อร่อยแน่นอนชัวเชะ กระเดะกระเดะ
อันนี้คานใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้ sommergrå เห็ด ก็คือเห็ดผึ้งหวาน
อืม
Boletus
ทำไมรีบยิ้มนี้จ้ะ
นี่ค่ะ พี่ยาไม่ได้เอาที่ปัดเห็ดมานะจ๊ะเพื่อนๆ
อืม ต้องชอบบรรยากาศตรงนี้ไหม
โอ้หัวหัก
ดีมากเลยเนาะ ที่มาเดินกันเป็นกี่สิบครั้งแล้วไม่รู้เนี่ย
เอาเลย
เออเวลามันร้อนอะเวลาร้อนอะปาไปเดินชายเล
มาบ่อยมาก
มันจะได้มีลม ไปที่เรา
เห็นได้ไงอ่ะ
เอาไว้ตรงนี้
น้องถ้าเรามาสองคนเนาะเราไม่เห็นเนาะ
ไม่เห็น
เอายังมีข้างในอีกโอ้ยงึดหลาย
นี่ ลองนับดูด้วยนะตัดติดแล้วว่ากี่ดอกพี่ก็ลุ้นละลอง พี่เก็บไว้จนพี่เบื่อแล้วกุ้งนางเพราะมันเยอะมากไง
ได้ยินเสียงนาทิพย์ไหมทุกคน
ปีนี้ปีนี้เบื่อเร็วจัง
คักหลายนาทิพย์ โอ้
เหรอกี่เส้นที่ทำ ที่คือ
ทุกคนพี่ย่าไม่ได้ถอนเห็ดเล็กนะเว้ยมันขึ้นมาเอง
<laughs> ข้ออ้างนะสิที่จริงอยากได้หมดทุกอันแหละ โอ้ยตัวใหญ่นะนั่น กล้องที่เจอปลาแล้วอ่ะ
น้องมาถ่ายตรงนี้บ้างชอบเท่าไหร่
โอ้โหเนี่ยเนี่ยเข้ามาถึงชายฝั่งเลยอ่ะ
ปลาเหรอนั่นน่ะ
เยอะนี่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 
เฮ้ยน้องไปถ่ายหน่อยดิ
โอ้โหกล้องเนี่ยเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นเห็นน้ำมันกระเพื่อมกระเพื่อมไหมอ่ะตัวเบ้อ
ปลาข้างหลังหนูอ่ะ
Tangen der.
ไม่ใช่คานเห็ดผึ้งน้อย
Ja.
Så roede vi helt ud
โอ้วันนี้รู้สึกหยิ่ง
โอ้
จังเลย
for, for enden af, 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 af den tange der, ikke?
โอ้แต่ต้นเขา ใหญ่เด้อ
Altså den, ja, det kunne jeg sgu næsten ikke engang se derud.
ได้กี่ดอก
Men helt over til, til det, du kan se helt ude i horisonten, den der
นี่ อยากได้จริงอะนะมันต้องเดินไปฝั่ง
kystlinje derovre,
นู้น
der roede vi over.